วิธีกำจัดเพลี้ยจักจั่นภัยร้ายสวนทุเรียน เพลี้ยจักจั่นฝอยเป็นแมลงศัตรูพืชที่สำคัญอีกชนิดหนึ่งของสวนทุเรียนนะครับ ซึ่งถ้าหากเพลี้ยจักจั่นฝอยนะครับเข้าดูดกินใบอ่อนนะครับจะทำให้ใบอ่อนหงิกงอ ขอบใบม้วนงอขึ้นด้านบน แล้วก็มีลักษณะใบไหม้เหลืองซีด แล้วก็ถ้าหากเข้าทำลายในช่อดอกนะครับ ดอกจะร่วงไม่สามารถติดผลได้ หรือว่าติดผลได้น้อย และก็ถ้าหากเข้าทำลายในระยะผลอ่อนนะครับจะทำให้ผลแคระแกร็นผิวของผลไม่สวย มีรอยขรุขระและก็อาจร่วงหล่นได้นะครับ และนอกจากนี้นะครับเพลี้ยจักจั่นฝอยยังปล่อยสารเหนียวๆซึ่งถือว่าสารเหนียวเหล่านี้นะครับเป็นอาหารของราดำชั้นดี ซึ่งจะทำให้เกิดราดำปกคลุมบริเวณใบ บริเวณช่อดอกหรือว่าบริเวณผลทำให้ทุเรียนสังเคราะห์แสงลดลง และก็ทำให้ผลผลิตมีคุณภาพต่ำอีกด้วยนะครับสำหรับวิธีการป้องกันกำจัดเพลี้ยจักจั่นฝอยในทุเรียน โดยควรที่จะทำการผสมผสานหลาย ๆ วิธีเข้าด้วยกันนะครับเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ทั้งการใช้สารเคมีเอง การใช้สารชีวพันธุ์นะครับ และก็สำหรับสารชีวพันธุ์นะครับ คนเกษตรแนะนำกัปตันเมทาบิวเป็นเชื้อราบิวเวอเรียบวกกับเชื้อราเมทาเลเซียมนะครับ อธิบายง่าย ๆ ก็คือ เชื้อจุลินทรีย์ทั้งสองชนิดนะครับจะเข้าเจริญเติบโตในตัวเพลี้ยจักจั่นจะทำให้ตัวเพลี้ยจักจั่นป่วย และก็ร่วงในที่สุดนะครับ และนอกจากนี้นะครับทั้งเชื้อราบิวเวอเรีย และก็เชื้อราเมทาเลเซียมนะครับยังสามารถป้องกันกำจัดทั้งหนอนแมลงได้หลากหลายชนิดนะครับทั้งแมลงปักกัดและก็ปักดุสำหรับวิธีการใช้นะครับให้ใช้ในอัตรา 50 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร หรือว่าใน1ซองนะครับบรรจุ 500 กรัม สามารถผสมน้ำได้200 ลิตร และก็ทำการฉีดพ่นให้ทั่วทั้งกิ่งก้านใบ และก็ทั่วทั้งลำต้นนะครับขอเน้นย้ำนะครับให้ฉีดพ่นเฉพาะในช่วงเย็นตอนที่มีแสงแดดอ่อนๆให้ฉีดพ่นทุก 7-10 วัน และควรห้ามใช้กับสารกำจัดเชื้อราทุกชนิดนะครับ และถ้าหากใครสนใจกัปตันเมทาบิวนะครับ กดซื้อที่ตะกร้าสินค้าได้เลยจ้า